พระเจ้าปเสนทิโกศลถามพระศาสดาว่า ให้ทานจะให้ที่ไหนพระองค์บอกว่าศรัทธาที่ไหนให้ที่นั่น แล้วให้ที่ไหนได้ผลมากล่ะ ก็ มีศีลไหมล่ะนะ ถ้าผู้รับมีศีลดีก็ได้มาก แล้วก็แบ่งการให้จำเพาะบุคคลเนี่ยเป็น14บุคคล ตั้งแต่พระอรหันต์ลงมาจนถึงสัตว์เดรัจฉานนะ ให้กับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยได้100 เท่า โยมเลี้ยงหมูหมากาไก่เนี่ยโยมได้บุญจากทานเนี่ย100 เท่า ถ้าโยมเรียกเอามาเทกระจาดแจกทานกัน เช็คไหมว่าคนมารับทานมีศีลหรือไม่มี ไม่มีเนี่ยนะมีบ้างไม่มีบ้างแจกแบบเนี้ยถั่วๆเลยเนี่ยได้1,000 เท่าคือแจกกับปุถุชนที่ทุศีล แจกกับปุถุชนที่มีศีลได้100,000 เท่า แจกกับบุคคลที่ปราศจากกามได้100,000 โกฏเท่า แจกให้กับให้ทานกับอริยะ นับประมาณไม่ได้ เหมือนห้วงน้ำในมหาสมุทรไม่อาจนับประมาณได้ว่ากี่อาละหกะกี่อาละหกะ อาละหกะเป็นหน่วยนับในครั้งพุทธกาลก็เหมือนไม่อาจนับได้ว่ากี่ลิตรกี่ลิตรน้ำในมหาสมุทรมันเยอะมาก ส่วนถ้าต้องการได้ ปาติปุคลิกเนี่ยไล่มาจนถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหม ให้ทานแบบเจาะจงในบุคคล แต่สูงกว่านั้นเนี่ย ก็คือให้ทานในสงฆ์นะทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ ก็จะมีตั้งแต่ ให้ทานในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้ทานในภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ที่พระเจ้าปรินิพพานแล้ว ให้ทานในภิกขุสงฆ์ให้ทานในภิกขุณีสงฆ์นะ พระเดียงภิกขุสงฆ์ภิกขุณีสงฆ์ว่าเนี่ยขอได้โปรดส่ง มอบภิกขุจำนวน1รูป2รูป3รูปเท่านั้นเท่านี้มาเป็นผู้รับทาน นะ กล่าวบอกต่อสงฆ์อันนี้ก็จัดเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ซึ่ง มีอานิสงส์มากกว่าปาติปุคลิทั้ง14ทั้งหมด แต่ถึงแม้จะมากว่าเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ก็ยังไม่พ้นนรก ต้องวางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ทุกครั้งที่มีการให้ทาน